อันยองฮาเซโย ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาร่วมงานเปิดโลกวัฒนธรรมเกาหลี พอเข้ามาปุ๊บ สัมผัสได้เลยครับถึงกลิ่นอายวัฒนธรรมเกาหลี พูดถึงชุดฮันบกหรือชุดประจำชาติเกาหลี ซึ่งมีมายาวนานนับพันปีครับ ชาวเกาหลีจะสวมชุดตามงานเทศกาลต่างๆ ชุดสวยๆแบบนี้ครับต้องมีรูปกันสักหน่อย นอกจากนี้ครับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ยังมีนิทรรศการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารพื้นเมืองของเกาหลี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นนิทรรศการ สองพันยี่สิบสาม Korean Thai Character Exchange Exhibition ทั้งสองนิทรรศการนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างเกาหลีและไทย โดยผ่านตัวละคร character ที่เป็นที่ชื่นชอบของทั้งสองประเทศ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นความร่วมมืออย่างเป็นทางการระหว่างสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยกับศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะครับเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศโดยเราใช้วัฒนธรรมเป็นสะพานเบื้องต้นนะครับถ้ามองโดยรอบตัวเนี่ยวัฒนธรรมเกาหลีกับวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันมีความใกล้ชิดตั้งแต่วัฒนธรรมโบราณจนถึงวัฒนธรรมสมัยใหม่ผ่านแอนิเมชันผ่านละครผ่านภาพยนตร์ครับ
ด้านผู้อำนวยการของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะครับประจำประเทศไทยได้ผลักดันการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยและเกาหลีเพื่อเชื่อมโยงทั้งสองวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น อีกทั้งยังให้การสนับสนุนทีมงานถ่ายทำซีรีส์ King the Land เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกด้วย
เพื่อนเพื่อนก็สนใจเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ถามว่าที่ไหนอาอาหารไทยอร่อยดีอย่างนี้นะคะ คิดว่าการท่องเที่ยวไทยดีที่สุดใน Southeast Asia แน่นอนนะคะ ฉันก็ไปเที่ยวหลายประเทศแล้วแต่ ไทยแลนด์ สุดยอดค่ะ
และนี่นะครับคือระบำพื้นบ้านเกาหลีนะครับ ตอนนี้ส่งตัวแทนขึ้นไปบนเวทีแล้วครับ ในงานยังมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็นผู้สื่อข่าวเกาหลีที่มาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยอีกด้วย และที่เด็ดของงานในวันนี้นะครับก็ต้องนี่เลย เดี๋ยววันนี้เราทำกิมจิครับ มีมีตัวนี้ มีผักกาดขาวนะครับ เขาบอกว่าเริ่มจากใบสุดท้ายก่อนคือใบข้างใน แล้วทีนี้ก็ นี่นะครับผลงานของเรานะครับ นี่กิมจิเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับ ใครที่อยากมาสัมผัสและเรียนรู้วัฒนธรรมเกาหลีแบบนี้ ก็มากันได้เลยครับที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทย